ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่114ทันใดนั้น ซีวินเซียง ก็สะดุ้งขึ้นมา ที่นี่เคยเป็นแผ่นดินมาก่อนอย่างนั้นหรือ เป็นไปได้ยังไงกันล่ะ ในประวัติศาสตร์ของรัฐที่เราไม่เคยมีบันทึกถึงการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศที่แปลกประหลาดแบบนี้ ลัทธินักบุญของเราดำรงอยู่ในโลกล่ามามากกว่า 20,000 ปี แต่ตลอด 20,000 ปีที่ผ่านมาทะเลตะวันออกก็คือทะเลตะวันออก ไม่เคยมีเรื่องราวว่าแต่ก่อนทะเลตะวันออกเป็นพื้นแผ่นดิน ส่วนประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิยิ่งสั้นเข้าไปใหญ่ พวกเขาย่อมไม่มีทางรู้ว่า ทะเลตะวันออกเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ เวิ้งทะเลนี้ลึกอย่างยิ่งขนาดผู้ฝึกวิชาเทวะขั้น6ทิศอย่างพวกเรา ยังแทบจะทานทนแรงกดดันไม่ได้เกรงว่าคงลึกไม่ต่ำกว่า 1,500 วาอย่างแน่ ฉินมู่ไปยังหม้อใหญ่นั้นยื่นนิ้วออกไปส่งกระแสปราณชีวิตตรงไปยังทิศเบื้องบนสักพักหนึ่งเขาก็ล้างปราณชีวิตกลับมาและเอ่ยว่ายังลึกกว่านั้นอีกคาดคะเนว่าคงลึกราวๆ 2,750 วา ในเมื่อที่นี่มีเทพารักษ์ภูเขาก็ย่อมต้องมีภูเขาวิหารแห่งนี้น่าจะตั้งอยู่บนยอดภูเขาบิด ภูเขาที่สามารถแต่งตั้งเทพารักษ์มาปกปักได้ ก็คงต้องสูง 1,500 วาเป็นอย่างต่ำซีหวินเซียงหลิงวี่จิ้วเข้าใจความหมายของเขาโดยพลันสถานที่ตั้งของวิหารภูเขาบิดย่อมเป็นยอดภูเขาบิดสถานที่รอบๆก็น่าจะเป็นเทือกเขาสูงลดหลั่งซับซ้อนกันไปแต่พลันมีเหตุเปลี่ยนแปลงอันพลิกฟ้าคว่ำดิน ให้ผืนปฐพีแปรเปลี่ยนเป็นมหาสมุทรพื้นแผ่นดินที่ภูเขาบิดตั้งอยู่นั้นเกรงว่าคงจมลึกลงไปที่ก้นบึ้งทะเลลึกกว่า 4,500 วา ลองนึกดูว่าหากจู่ๆเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาในจักรวรรดิ กดให้ทั้งดินแดนจมลึกลงไป 5,000 วาและถูกน้ำเข้ามาทับถมและกลืนกินสถานการณ์จะเป็นเช่นไร วิหารภูเขาบิดดูเหมือนว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ที่น่ากลัวแบบนั้น ฉินมู่ มองดูหม้อใบใหญ่นั้น อันน่าเหลือเชื่อนี้ ในตอนที่เกิดภัยบัติเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศเจ้าของวิหารคงกำลังหลอมปรุงยาวิญญาณในหม้อยังไม่ทันได้นำออกมา ตัวเขามองไปในหม้อเห็นว่าข้างใน มีเศษโลหะแตกหักดูท่าจะเป็นอาวุธที่ถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ฉินมู่ก็กระโดดเข้าไปดูในหม้ออย่างถี่ถ้วน อาวุธในหม้อนี้ หักพังโดยสิ้นเชิง ไม่มีอะไรที่พอจะใช้งานได้ ลวดลายบนผนังหม้อสะกิดใจเขาลวดลายเหล่านี้เป็นอักขระรูนแต่เป็นแบบที่แตกต่างจากที่เขาเคยเห็นมาก่อนให้ความรู้สึกวิจิตรงดงามอย่างน่าประหลาดหม้อใบนี้ไม่ใช่สิ่งของจากยุคสมัยนี้ อักขระรูนบนหม้อคล้ายกับของแดนโบราณวินาศแต่มีจุดที่ผิดแปลกออกไปเขาสำรวจอยู่ครู่หนึ่งและกระโดดออกมาฉินมู่รีดไล่น้ำออกจากเสื้อผ้าและเดินห่างออกไป อาวุธวิญญาณของพวกเรา ถูกหลงเจี้ยวนั้นยึดไปหมดดังนั้นพวกเราจึงไม่มีอาวุธที่เหมาะมือและอาจจะตกอยู่ในอันตราย พวกเจ้าระวังให้ดีหลิงวี่จิ้วและซีหวินเซียงก็เดินตามเข้าไปหลิงวี่จิ้วเอ่ยว่าใช้สมบัติเทวะหกทิศเพื่อให้กำเนิดอาวุธวิญญาณนั้นเหมาะกว่าจะใช้อาวุธวิญญาณของผู้อื่น หากว่าพวกเราสามารถหลอมสร้างอาวุธวิญญาณหกทิศได้พวกเราก็จะมีสิ่งไว้ป้องกันตัว ฉินมู่ก็นิ่งและเอ่ยถามว่าถ้าข้าให้กำเนิดอาวุธวิญญาณจะต้องทำอย่างไร ครั้งหนึ่งเขาเคยได้ยินจอมปีศาจเสียนชิงเอ๋อพูดถึงเรื่องนี้ นางกล่าวว่าอาวุธวิญญาณนั้นเป็นสมบัติที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากสมบัติเทวทารกวิญญาณแต่เขาไม่เคยรู้วิธีการให้กำเนิดอาวุธวิญญาณที่ว่านั้น เขายังคงขาดความรู้เกี่ยวกับวรยุทธ์ขั้นหกทิศอยู่มาก ซีหวินเซียงก็ตกใจ เจ้าลัทธิเรื่องนี้เจ้าก็ไม่รู้หรือแม่ชีหงฟ้าจากโถงหกทิศได้สอนบรรยายเรื่องวิธีการให้กำเนิดอาวุธวิญญาณในสมบัติเทวทารกวิญญาณมาก่อนแล้วนะ ฉินมู่ถือกับสายหน้าข้าเคยไปโถงหกทิศแค่หนเดียวและข้าก็ถูกไล่ให้ยืนมุมห้องกับเจ้า ตั้งแต่ตอนแรกที่เดินเข้าไป และจะรู้ได้ยังไงพอได้ยินแบบนั้นซีหวินเซียงก็นึกทบทวนเหตุการณ์ที่นางถูกไล่ให้ไปยืนตรงมุมห้องกับฉินมู่อดไม่ได้จะยิ้มหลิงวี่จิ้วเอ่ยว่า สมบัติเทวทารกวิญญาณให้กำเนิดอาวุธวิญญาณนั้นเป็นคำพูดเพียงคร่าวๆจริงๆแล้วสิ่งที่สมบัติเทวะหกทิศให้กำเนิดนั้นเป็นแบบ อุดมคติของอาวุธวิญญาณเพียงแค่รูปร่างและรูปกายภาพตราบเท่าที่เจ้าขับเคลื่อนวิชาของเจ้า เจ้าก็จะเห็นปานชีวิตมารวบรวมในสมบัติเทววิญญาณเพื่อก่อรูปเป็นอาวุธนางขับเคลื่อนวิชาก้าวมังกรราชัน ข้าติดตามคณบดีป้าซ่านไปฝึกวิชายุทธ ได้ตกลงใจเลือกมัคคาเต่าสำนักเวทมนต์บู อาวุธวิญญาณข้านั้น เป็นรูปลักษณ์ก้าวมังกร นางก่อรูปร่างของอาวุธวิญญาณของนางเสียงคำรามมังกรก็ดังออกมาจากรูปเงามังกรทั้งเก้าที่ว่ายไปว่ายมาร่างของนางศีรษะของมังกรทั้งเก้ารวบรวมอยู่ที่หลังของนาง ส่วนร่างของพวกมันก็ถูกพันเอาไว้ด้วยกันก็เกิดเป็นด้ามค้อนยาว9 ถึง 10 วา ส่วนหัวค้อนนั้นก็ใหญ่ราวกับภูเขาลูกย่อมๆสีหน้าซีวินเซียงแปลกประหลาด องค์หญิงจิวไฉนอาวุธวิญญาณเจ้าถึงเป็นค้อนล่ะ ไม่เพียงแค่นั้น มรรคาที่ข้าเดินคือการประสานเวทมนต์และวิชาบูข้ากำลังฝึกดูว่าจะสามารถหลอมรวมเวทมนต์และวิชาบูเข้ากับวิชามังกรเก้าราชันได้หรือไม่ ค้อนเก้ามังกรนี้เป็นเพียงหนึ่งในรูปลักษณ์ของอาวุธวิญญาณของข้า มังกรทั้งเก้าสามารถแยกตัวประกอบกันใหม่เป็นรูปลักษณ์อื่นได้ตามใจชอบธิดาเทพเสี่ยงและอาวุธวิญญาณเจ้ามีรูปลักษณ์แบบใดกันซีหวินเซียงก็เผยรอยยิ้มขับเคลื่อนวิชาของนางปานชีวิตก็ไหลและพุ่งมาจากสมบัติเทวะหกทิศแปรเปลี่ยนเป็นเส้นไหมเส้นไหมนี้มีการเปลี่ยนแปลง108,009ถักทอวกวนไปรอบๆร่างนางราวกับโซ่ นี่คือรูปลักษณ์ของอาวุธวิญญาณข้าเจ้าลัทธิและอาวุธวิญญาณของเจ้าหน้าตาเป็นอย่างไร ชินมู่ก็ส่ายหน้า วิชาฝึกปือในขั้นหกทิศข้ายังไม่สมบูรณ์แบบ ข้าจึง ไม่รู้รูปร่างหน้าตาอาวุธวิญญาณของตนแล้วพวกเจ้าจะหลอมสร้างอาวุธวิญญาณออกมาได้อย่างไร ขณะพวกเขาเดินผ่านราชวังอันปกคลุมไปด้วยหมอกหลิงวี่จิ้วเอ่ยว่าพวกเราต้องหาช่างฝีมือที่มีทักษะความสามารถมาหลอมสร้างอาวุธวิญญาณของพวกเรา อาวุธวิญญาณที่ดีจะสามารถเข้ากันได้แบบอุดมคติของอาวุธของเจ้าและจะสามารถปลดปล่อยพานุภาพของอาวุธวิญญาณนั้นๆจนถึงขีดสุดหากว่าฝีมือหลอมสร้างไม่ดีอาวุธวิญญาณก็อาจจะไม่สามารถเข้ากันได้กับพานุภาพของทักษะเทวะ ข้ากะว่า จะทำให้ แบบอุดมคติอาวุธวิญญาณข้าเสถียรดีเสียก่อนและจะไปขอให้ผู้ช่วยเสนาบดีกระทรวงการงานและคนอื่นช่วยข้าหลอมสร้างอาวุธวิญญาณแต่ทว่า โครงสร้างอาวุธวิญญาณของข้านั้นซับซ้อนเป็นอย่างยิ่งคงยากจะหลอมสร้างออกมาจึงอาจจะดีกว่าถ้าฝึกวิชากระบี่ซึ่งไม่จำเป็นต้องสร้างอาวุธวิญญาณพิเศษเฉพาะเพียงมีใจกระบี่ ก็เพียงพอแล้ว ซีเหวียนเซียงเอ่ยว่าฝีมือช่างของหัวหน้าโถงวิศวกรรมนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างยิ่ง และข้าก็กะขอให้เขาหลอมสร้างอาวุธวิญญาณให้เหมือนกัน ของข้านั้น มีร้อยเปลี่ยนพันแปร ดังนั้นมันคงยากจะหลอมสร้างขึ้นมา สองสาวกำลังกล่าวถึงบุคคลเดียวกันหัวหน้าโถงวิศวกรรมลัทธิมารฟ้าคือผู้ช่วยเสนาบดีซ่านโยซิน ชินมู่ก็เปิดเนตรสวรรค์เขียวเดินเข้าไปในวิหาร ข้าสามารถช่วยเจ้าทั้งสองได้วิชาตีเหล็กหลอมสร้างของข้าก็ไม่ใช่ย่อยข้าสามารถหลอมสร้างอาวุธวิญญาณของพวกเจ้าได้ในวันสองวันเพียงแค่พวกเราเสาะพบเหล็กและทองจากที่นี่หลิงวิจิ้วก็ตกใจหมอเทวดามือศักดิ์สิทธิ์ที่เก่งกาจงานจิตรกรรมก็ยังเก่งเรื่องตีเหล็กหลอมสร้างออกมาซีวินเซียงเอ่ยว่าเจ้าลัทธิเชี่ยวชาญวิชาตีเหล็กด้วยหรือ เรียกได้ว่าพอมีความสำเร็จอยู่บ้าง ชินมู่เอ่ยว่าข้ารู้เพียงแค่วิธีการทุบตีเหล็กรู้วิธีใช้กำลังฟาดฟันลงไป ข้าผ่านการทดสอบของท่านปู่ใบในหมู่บ้านด้วยเล่ห์กลกระจอกกระจอก ท่านปู่ใบนั้นเป็นช่างตีเหล็กอันดับหนึ่งในแถบชุมชนรอบๆหมู่บ้าน และการทดสอบของเขาก็เข้มงวดอย่างมาก สองสาวก็มองหน้ากัน โดยไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี พื้นที่ในวิหารก็โล่งมาก ฉินมู่มองแล้วก็เผยสีหน้าตกใจ เขาถอยออกไปจากวิหาร แล้วลองวัดขนาดของมันด้วยรอยเท้าเขา หลิงวี่จิ้วก็โผล่หัวของนางเข้าไปในวิหารแล้วเอ่ยว่า ใหญ่สุดๆเลย ซีวินเซียงเองก็อุทานด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ทำไมข้างในมันถึงใหญ่ขนาดนี้ ฉินมู่เดินกลับเข้าไปในวิหารและเดินอย่างรวดเร็ว มาข้างทั้งสองคน เด็กเลี้ยงวัวมีอะไรผิดไปหรือ วิหารจากข้างนอกลึกยาว 99 และกว้าง 59 แต่ข้างในยาว 9,009 และกว้าง 5,009 ฉินมู่ก็แหงนหน้ามองก็เห็นเพดานสูงริ้วเทียมฟ้า อัญมณีเม็ดใหญ่จำนวนมากถูกแกะสลัก ประดับเรียงราวกับหมู่ดาว จัดเรียงตัวของทะเลดาวบนท้องฟ้า แตกต่างจากการจัดเรียงตัวของทะเลดาวในปัจจุบัน ดวงดาวอัญมณีเหล่านั้น อยู่ห่างจากพวกเขาประมาณ 4,000-5,000 วา นอกจากกลุ่มดาวยังมีดวงตะวันและดวงจันทร์ ฉินมู่ไม่รู้ว่าทักษะเทวะเช่นใดที่ถูกใช้รังสรรค์สมบัติเหล่านี้ แต่ดวงตะวันบนท้องฟ้าจำลองยังคงแผ่แสงเจิดจ้าให้แสงสว่างไปทั่วทั้งวิหาร นี่ยังนับว่าเป็นวิหารอีกหรือ นี่เป็นโลกมิติระดับเล็กชัดๆ พื้นที่ในวิหารนั้นมากกว่าที่เห็นจากข้างนอกถึง 10,000 เท่า ฉินมู่ก็ระงับใจของเขาที่เต้นตึกตักและเอ่ยว่า ตำแหน่งของดวงตะวันและดวงจันทร์นั้นคือตำแหน่งของเบ้าตาทั้งสองของสัตว์เทวะเต่าตี้ วิหารนี้ถูกสร้างอยู่บนกระดูกเทวะของเต่าตี้ตัวหนึ่ง ซึ่งอาจจะบรรลุเขตขั้นเทวะ นี่มันทรงพลังอย่างยิ่งกว่าถุงเต่าตี้ของข้า เพราะนี่คือเต่าตี้เลือดบริสุทธิ์ น้องสาววี่จิว นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่เจ้ารู้สึกถึงแรงกดดันเมื่อคู่ ดวงตาของซีวินเซียงก็ฉายแสงก่อนเริ่มเอ่ยว่า น่าเสียดายที่วิหารใหญ่โตเกินไป พวกเขาเคลื่อนย้ายมันไปไม่ได้ ฉินมู่ก็รู้สึกแบบเดียวกัน น่าเสียดาย เขาจับจ้องไปยังดวงตะวัน หัวใจก็เริ่มพุ่งพล่าน ดวงตะวันนี้เป็นเทพศาสตราที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือช่าง ข้าสงสัยว่ามันอาจจะไปใช้จุดไฟดวงตะวันบนเรือตะวันได้หรือไม่ หัวใจเขาเริ่มเต้นแรง หากว่าเขาสามารถ จุดดวงตะวันนั้นได้แล้วก็ ผู้พิทักษ์ตะวันเอียนจริงๆ ก็จะไม่ถูกเรือตะวันกลืนกินเข้าไป ฉินมู่เคยกลายเป็นผู้พิทักษ์จันทราครั้งหนึ่งเขารู้ดีว่าการถูกเรือจันทราสูบพลังชีวิตนั้นน่ากลัวแค่ไหน เขานั้นค่อนข้างกังวลห่วงใยผู้พิทักษ์ตะวัน และไม่อยากให้นางเสียชีวิตไปอย่างนั้นหากว่าเขามีความสามารถจะจุดดวงตะวันบนเรือตะวันได้เขาจะทำมันอย่างแน่นอน เขาทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเหาะเหินขึ้นไปอย่างรวดเร็วไปยังเพดานของวิหาร พื้นที่ภายในวิหารนั้นกว้างใหญ่ไพศาลเป็นอย่างยิ่ง เมื่อฉินมู่รีดพละกำลังทั้งหมดวิ่งทะยานขึ้นไปบนฟากฟ้าหมายจะบิดดวงตะวันลงมาเขากลับไม่คิดว่ามันจะยิ่งร้อนแผดเผาขึ้นเมื่อเขาเข้าใกล้ ทำให้เขาไม่อาจทนความร้อนได้ ร่างเขาเริ่มสั่น และเขาก็ขับเคลื่อนวิชาแท้เจ้าของธาตุไฟเทพคองดาวอังคารจำแลงร่างครึ่งคนครึ่งวัวของเทพคองดาวอังคาร เหยียบอยู่บนมังกรเพลิงสองตัวด้วยวิธีนั้นเขาจึงเข้าใกล้ดวงตะวันได้เขาเบิกตากว้างจับจ้องดวงตะวันที่เข้าใกล้มาทุกทีเขาเห็นว่าสมบัตินี้จริงๆแล้วเป็นลูกตาใหญ่มหึมาเปล่งพลังงานเพลิงร้อนแรง ดูเหมือนจะถูกหลอมสร้างขึ้นมาจากดวงตาของสัตว์พิสดารตัวหนึ่ง ยังคงเห็นม่านตาปรากฏในนั้น ม่านตาของมันเป็นวงกลมสมบูรณ์ พลังเพลิงที่น่าตื่นตระหนกทั้งแสงเจิดจ้าบาดตาก็ยิงออกมาจากม่านตานั้น ไม่ทันเขาจะเข้าไปชิดเขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดราวกับว่าถูกทิ่มแทงด้วยเข็มหมื่นเล่ม ฉินมู่ก็ล่อนลงมา ด้วยแสงจากม่านตานั้น ที่ทิ่มแทงราวกับเข็ม หากว่าเขาบูมบามเข้าไปต่อโดยไม่ไต่ตองให้ดีเขาอาจจะถูกหลอมละลายจากความร้อนสูงหรือไม่ก็ถูกแสงอาทิตย์ยิงจนตายฉินมู่ลงจอดกับพื้นแกว่งหางวัวของเขาไปมาด้วยสีหน้าคิด ซีหวินเซียงและหลิงวี่จิ้วก็มองขึ้นขึ้นลงลงด้วยความตื่นใจซีหวินเซียงรวบรวมความกล้าและยื่นมือของนางไปแตะก้นวัว ของฉินมู่ที่กลมดิกนางเอ่ยว่านี่มันก้นจริงๆองค์หญิงจิวเจ้าลองจับดูบ้างสิ ไม่มีทางหลิงวี่จิวเอ่ยขึ้นแต่นางก็ยื่นมือออกไป ก้นของจริงจากนั้นองค์หญิงเอ่ยว่าเนื้อแน่นอะไรอย่างนี้ฉินมู่แกว่งหางของเขาตีมือของสองสาวที่แตะก้นเขาเดินออกจากวิหารทั้งสองสาวก็กุมมือตัวเองด้วยความเจ็บมองไปยังวัวที่จำแลงมาจากเจ้าลัทธิ เมื่อก้นแน่นกลมของเขาเด้งไปเด้งมาพวกนางก็อดไม่ไหวอยากจะเข้าไปขย่ำมัน ฉินมู่ออกมาจากนอกวิหารและมังกรเพลิงสองตัวใต้เท้าก็ทะยานขึ้นไป เขาเกาะขึ้นไปบนหลังคาวิหารแล้วเริ่มแงะกระเบื้องบนหลังคานั้นออกวิหารแห่งนี้วิเศษไม่ธรรมดาแต่ละแผ่นของกระจกนั้นจารึกรอยอักขระรูนไว้แม้การโจมตีพวกมันด้วยทักษะเทวะหรืออาวุธวิญญาณก็ยากจะทำให้พวกมันเกิดความเสียหายได้สักครู่หนึ่งฉินมู่ก็แงะแผ่นกระจกออกมาหลายแผ่นมีแสงสาดส่องเหมือนที่คิดไว้เลยข้างหลังดวงตาไม่ส่องแสงออกมา ซีหวินเซียงนั้น ก็ยังอยู่ในวิหารและเงยหน้าดู เห็นศีรษะวัวใหญ่มหึมาโผล่มาจากรอยโหว่บนหลังคาที่ถูกแงะออกมา บริเวณด้านหลังดวงอาทิตย์มือใหญ่มหึมานั้น เอื้อมออกมาคว้าดวงอาทิตย์ไว้ มือนั้นเขย่าเบาๆ ดวงอาทิตย์ก็ดับแสงไป โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ